สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเมนู นมเหนียวชาไทยลาวาค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่นมข้นจืด หกสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เทไปได้เลยนะคะ นี่คือสูตรการทำคู่เป๊ะนั่นเองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้สองแก้วเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของคู่เป๊ะที่จะมาเนรมิตความอร่อย สูตรที่จะใช้คู่เป๊ะทำก็จะใช้เป็นเมนูชาไทยนั่นเองค่ะ จะใช้ใบชาไทยอยู่ที่สองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร เราก็เอาช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ จากนั้นก็พักไว้สามนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราจะมากรองใบชากันนะคะ ตักใบชาไทยที่เราแช่ไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ที่บีบบีบน้ำออกมานะคะ ก็จะได้น้ำชาไทยประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะใส่ครีมเทียม ห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็คนส่วนของชาไทยกับครีมเทียมให้เข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าส่วนของชาไทยกับครีมเทียมเข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็จะใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ความหวานใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานน้อยก็ลดได้ ชอบหวานมากก็เพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูนมเหนียวชาไทยลาวา ต่อไปให้เราเตรียมน้ำแข็งมานะคะ วันนี้จะใช้เป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ต่อไปเราจะใส่นมเมจิลงไปในแก้วเลยนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คู่เป๊ะสำหรับวันนี้ที่จะใช้ก็จะใช้ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งคู่เป๊ะนี่แหละค่ะที่จะมาช่วยตัดรสให้หวานมันมากขึ้น สุดท้ายเราจะเทนมเหนียวลงไปได้เลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าส่วนของนมเหนียวก็จะไหลเยิ้มลงมาเป็นลาวาแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนมเหนียวชาไทยลาวา ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ